สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live เช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนครับ มีเรื่องที่ถ้าสัปดาห์ที่แล้วผมพูดนี่ทุกคนจะตกใจไม่มีทางหรอก แต่วันนี้พูดได้แล้วครับ นั่นก็คือ ที่เคยเป็นคู่ปรับบัดนี้กลายเป็นเพื่อนหรือเป็นพันธมิตรกันได้อย่างน่า แปลกใจ คนนั้นคือโดนัลด์ทรัมป์ครับ แล้วอีกคนหนึ่งคือโซรานมัมดานี ซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก ถ้าจำได้เนี่ยใครที่ติดตาม ที่ ผมเคยเล่าให้ฟังช่วงนั้น ทรัมป์บอกว่าไอ้หมอนี่เหรอมัมดานีมันเป็นคอมมิวนิสต์ มันไม่ใช่เป็น socialist มันไม่ใช่สังคมนิยม มันเป็นพวกเดโมแครตที่หัวเอียงซ้ายตกขอบฉะนั้นอย่าไปเลือกอย่าไปเลือก ให้เลือกอีกคนหนึ่งแอนดรูว์ คัวโม ซึ่ง ผมสนับสนุน แต่ปรากฏว่ามัมดานีซึ่งเป็นหน้าใหม่เลยครับ และก็ไม่เคย เล่นการเมืองระดับที่ต้องแข่งกับมือเก๋าอย่าง คัวโมมาก่อนหรือว่าเจอแรงกระแทกจากทรัมป์หนักขนาดนี้ แต่เขาสู้ครับก็อัดกลับมาเลย ก็บอกว่าทรัมป์นี่ คือคนที่เป็นอันตรายที่สุดสำหรับประเทศ <coughs> เป็นคนที่มุ่งจะทำลาย นิวยอร์ก แล้วมันดานี่ได้คะแนนท่วมท้นจากทั้ง ชนกลุ่มน้อยทั้งคนผิวดำทั้งคนรุ่นใหม่ คนทำงานทรัมป์นี่ช็อกเลยครับ เราก็นึกว่าสงสัยต่อไปนี้เพราะว่าทรัมป์ขู่ไว้ด้วยนะครับว่า ถ้า คนนิวยอร์กเลือกมัมดานี่มาเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ย ไอ้งบรัฐบาลกลางที่ช่วยนิวยอร์กผมจะตัดเลยนะ เรียกว่า ไม่เผาผีกันเลยในช่วงขณะนั้น แต่ที่ไหนได้ครับ ดูภาพเมื่อ2 วันก่อนสิครับทรัมป์เชิญมัมดานี่มาที่ ทำเนียบขาวโอ้โหจับมือกันอย่างอบอุ่นชื่นชมกันและกันอย่าง <laughs> เหลือเชื่อจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง พบกันแสนจะเป็นมิตรระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโซรานมันดานีซึ่งถือว่าเป็นคู่ปรับทางการเมืองอยู่กันคนละจักรวาลกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเล่าให้ฟังแบบสบายๆว่าทำไมการพบกันครั้งนี้จึงกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มันมีความหมายยังไงต่อการเมืองอเมริกัน สำหรับเราชาวโลกด้วยที่ต้องอยู่กับนโยบายสหรัฐในทศวรรษใหม่ ปกติเนี่ย ถ้าเราพูดชื่อทรัมป์กับมัมดานีในประโยคเดียวกันคนทั่วไปจะคิดถึงอะไรครับ ใช่ครับเถียงกันแตกหักปะทะ ทั้งคารมปะทะทั้งอุดมการณ์ คนหนึ่งเป็นประธานาธิบดี สัญลักษณ์อนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งนั่นคือทรัมป์อีกคนหนึ่งนายกเทศมนตรีคนใหม่ของนิวยอร์กที่เป็นเดโมแครตสังคมนิยมแบบหัวก้าวหน้าสุดๆเต็มๆแต่จู่ๆมีภาพสองคนยิ้มให้กันในทำเนียบขาว มีบทสนทนาที่ฟังแล้วเหมือนเป็นคู่หูใหม่ทางนโยบายมากกว่าเป็นคู่ปรับเลยครับนี่แหละครับที่ทำให้คนอเมริกันเบิกตากว้างทั้งประเทศบอกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ต้องขยี้ตานี่ตกลงทรัมป์กับมัมดานี่จับมือกันจริงๆเหรอตกลงใครสยบใครกันแน่เนี่ย มัมดานี่คือใครต้องเล่าให้ฟังเร็วๆ ถ้าใครที่ติดตามมาไม่ละเอียดก็จะได้รู้ ว่าการเกริ่นสั้นๆนะครับมัมดานี่เป็น ใครเลยครับเอาอย่างนี้ก่อนอายุ34นะครับทรัมป์เท่าไหร่ทรัมป์79ครับ มัมดานี่เป็นลูกครึ่งอินเดียยูกันดา โตมาที่ควีนส์ในนิวยอร์กนี่แหละเป็นนักเคลื่อนไหว ด้านความเป็นธรรมทางสังคม ก่อนหน้านี้นะครับเป็น NGO มาก่อน และเพิ่งชนะเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก ด้วยวาระหลักคือหาเสียงคือทำให้ค่าครองชีพลดลง เอาหัวใจเลยครับปากท้องเลยครับค่าครองชีพลดลง <coughs> คนที่เลือกเขาเยอะที่สุดคือคนที่อยู่ในคอนโดค่าเช่าแพงบ้านอยู่ไกล รถไฟเก่า เขาคือเสียงของชาวนิวยอร์กธรรมดานี่แหละครับ จากนั้นถ้าถามว่าใครเลือกเขาเนี่ยคือ คนเดินถนน ของนิวยอร์กซึ่งมีจำนวนเยอะมาก แต่ว่าก่อนที่มัมดานี่กับทรัมป์เจอกันเนี่ยมันมีดราม่าที่เคยปะทะกันอย่างหนักหน่วง คนหนึ่งถูกเรียกเป็นคอมมิวนิสต์ อีกคนหนึ่งถูกเรียกเป็นฟาสซิสต์คอมมิวนิสต์กับฟาสซิสต์นี่มันจะไปด้วยกันไม่ได้เป็นอันขาด แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าทั้งสองคน ไม่ใช่คนที่เข้ากันได้ง่ายๆอยู่แล้วทรัมป์เรียกมัมดานี่ว่าคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับแล้วเคยขู่ว่าจะตัดงบรัฐบาลกลางของนิวยอร์กถ้ามัมดานี่ชนะ ส่วนมัมดานี่เองก็เคยวิจารณ์ทรัมป์แบบตรงๆบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของการเมืองที่แบ่งแยกไม่เห็นหัวประชาชน พูดง่ายๆคือประวัติหลังบ้านของทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่แนวที่จะมานั่งกินชา จิบ กาแฟกัน <coughs> ใน Oval Office ในที่ทำงานของทรัมป์หรอกครับ เป็นไปไม่ได้เลยก่อนหน้านี้ถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้ใครบอกว่าสองคนนี้จะจัดถ้ามาเจอกันคุณจะบอกบ้าเหรอเป็นไปไม่ได้แต่ว่าวันแห่งวันช็อกก็มาครับ วันที่ 21 พฤศจิกาที่ผ่านมา มัมดานี่เดินเข้ามาในทำเนียบขาว เข้ามาในห้องทรัมป์ และภาพที่ออกมาคือ ยิ้มครับยิ้มกว้างด้วยครับ พูดกันแบบสบายๆด้วยครับท่าทางเหมือนคนที่รู้จักกันมาเป็นปีๆแล้วก็มี ช็อตทองด้วยช็อตทองอยู่ตรงไหน หลายจังหวะเลย คุณดูทางบ้านเนี่ยถึงกับหัวเราะก็มี ตอนหนึ่ง <coughs> นักข่าวถามว่าคุณบันดานี่คุณยังคิดว่าทรัมป์เป็นฟาสซิสต์อยู่ไหมเพราะว่าคุณเคยเรียกเขาเป็นฟาสซิสต์นี่ บันดานี่ทำหน้าแบบโอ้ยต้องตอบจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> หน้าตาผมดูแล้วเหมือนกับบันดานี่อ๋อไม่อยากตอบเลยต้องตอบเลยเนี่ย แล้วทรัมป์ก็ หันมาบอกทรัมป์ตอบแทนบอกว่าใช่ใช่ไปเลยง่ายกว่าเยอะเลยตอบไปเลยบอกว่าใช่ ตอบไปเลย <laughs> ทรัมป์มีการแนะมันดานี่ด้วยนะไม่ต้องเขินตอบว่าใช่มันจะได้จบง่ายกว่าเยอะนี่นะครับนี่เป็นเรื่องตลกร้ายที่จะเรียกว่ามีตลกร้ายที่มีเสน่ห์หรือเปล่าคนอย่างทรัมป์นี่พร้อมที่จะให้อภัยคนอย่างมัมดานี่เหรออ้าว คนรู้จักทรัมป์จึงจะบอกว่านี่ไงทรัมป์ตัวจริงอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้เขาได้ประโยชน์ก็แล้วกัน แล้วสุดท้ายมัมดานี่ตอบนะครับใช่ครับ ผมเคยเรียกทรัมป์ว่าฟาสซิสต์ครับ แต่บรรยากาศก็ยังเป็นกันเองอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับพูดกันไปหัวเราะกันไปด้วยมันเป็นความย้อนแย้งทางการเมืองที่คนดูทั้งโลกแล้วต้องงงงแต่ว่าก็เฮ้ยสนุกดี นี่มันคือละครน้ำเน่าจริงๆหรือเปล่า แล้วถามว่าทรัมป์กับมัมดานี่คุยอะไรกันนะ แล้วก็นักข่าวก็ยืนอยู่แถวนั้นนะครับ สาระสำคัญของการพบปะคุยกันเนี่ย คือไม่ใช่แค่มากอดคอจับมือกันเฉยๆนะครับทั้งสองคุยกันเรื่องค่าไฟแพงครับนี่ ค่าไฟแพงทรัมป์บอกเองเลยว่าบริษัทไฟฟ้าชื่อคอนเอดิสันนะครับบริษัทไฟฟ้าที่นิวยอร์กทรัมป์บอกว่าบริษัทไฟฟ้าควรจะลดราคาช่วยชาวนิวยอร์กและเขายินดีจะกดดันให้ลดทรัมป์เก่งมากเรื่องกดดันบอกผมจะกดดันเองให้ลด คุยกันอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องค่าไฟก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยประชาชน บ้านนี่แหละครับทรัมป์ชื่นชมมอนดานี่เรื่องอยากจะสร้างบ้านและอพาร์ตเมนต์เพิ่มทรัมป์บอกว่าคนอาจจะประหลาดใจแต่ผมสนับสนุนไอเดียนี้นะนี่ในฐานะเป็นนักอสังหาริมทรัพย์มาก่อนทรัมป์รู้เรื่องดีเรื่องสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างคอนโด ค่าครองชีพโดยรวมนี่เขาคุยกันสองคนนี้ มันดานี่เน้นว่าเขาต้องการร่วมมือกับรัฐบาลกลางเพื่อลดค่าใช้จ่ายชีวิตจริงๆให้กับคนเมืองนิวยอร์ก ให้กับชาวบ้านจริงๆฉะนั้นเขาไม่อยากจะปะทะกับรัฐบาลกลางของท่านประธานาธิบดีทรัมป์หรอก ทั้งหมดนี้คุยกันเรื่องปากท้องประชาชนเห็นไหมครับไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาแบ่งซ้ายแบ่งขวาแบ่งใครเป็นสุดขั้วหรือไม่สุดขั้ว และอีกนิดเดียวก็จะจับมือกันเปิดโครงการร่วมกันแล้วนะครับนี่ถ้าท่าทางเป็นอย่างนั้น ก็อาจจะถามว่าทำไมทรัมป์ยอมเปลี่ยนท่าทีปกติเขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครไม่ใช่หรือ เป็นคำถามที่หลายคนต้องการคำตอบทำไมทรัมป์จากที่เคยโจมตีมัมดานี่อย่างหนักกลับมาพูดว่าคุณทำได้ดีมากนะและยังพูดด้วยว่ายิ่งมัมดานี่ทำได้ดีผมยิ่งดีใจเฮ้ยนี่มาจากปากทรัมป์เหรอ เหตุผลที่ทรัมป์เปลี่ยนท่าทีหนึ่งเป็นไปได้ การเมืองเรื่องค่าครองชีพเป็นเรื่องจริง ถ้าบอกว่าค่าครองชีพไม่สำคัญทรัมป์แย่เลยเพราะทรัมป์เนี่ย หาเสียงด้วยการลด inflation ไม่มีราคาข้าวของในซูเปอร์มาร์เก็ตถูกลงแน่นอน จะซ้ายจะขวาถ้าค่าไฟแพงค่าเช่าแพงประชาชนเดือดทรัมป์รู้ว่า ถ้ามาจับมือกับมัมดานี่ ไม่มีใครด่านะมีแต่ได้คะแนนนี่คือความเป็นนักการเมือง นักเลือกตั้งของทรัมป์โดยแท้จริง อีกเหตุผลหนึ่งที่ทรัมป์ยอมเปลี่ยนท่าทีคือทรัมป์มองเห็นโอกาส ในแง่ของภาพลักษณ์แน่นอนคนช่างภาพนี่รออยู่เลย เพราะว่าถ้าเขาดึงนักการเมืองซ้ายสุดมาทำงานด้วยได้เนี่ยภาพของทรัมป์จะดูเป็นผู้นำข้ามขั้วเพื่อประชาชน เป็นเรื่องที่ทรัมป์ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ในอดีตนะครับแต่ครั้งนี้โอ้มัมดานี่ได้คะแนนขณะนั้นเนี่ยเขาต้อง ยอมเลิกคิดร้ายหรือในใจอาจจะยังคิดอยู่แต่ในที่สาธารณะทรัมป์ต้องแสดงว่าเขาข้ามเส้นของเรื่องแบ่งพรรคกันได้ อีกเหตุผลหนึ่งทำไมทรัมป์เปลี่ยนใจมัมดานี่เองก็กล้าเล่นการเมืองแบบผู้ใหญ่ คือไม่หนีไม่ตั้งกำแพง เดินเข้าทำเนียบขาวเองด้วยซ้ำไปแสดงถึงความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาให้นิวยอร์ก แต่ว่าแน่นอนคงไม่ใช่เดินเข้ามาเฉยๆนะครับต้องประสานกันก่อนแล้วล่ะ ทีมของทรัมป์กับทีมของมัมดานี่ก็ต้องบอกเอาโอเคเพราะทั้งสองฝ่ายนึกว่าจะได้คะแนนการเมืองทั้งคู่ แล้วถามว่าแล้วมัมดานี่ได้อะไรไหมทรัมป์ได้แน่ทรัมป์ได้ภาพที่เรียก optics คือภาพกระจายออกไปโอ้โหสุดยอดทรัมป์นี่ไม่สนใจเรื่องอุดมการณ์การเมืองขอให้ประชาชนกินดีอยู่ดีขอให้ ค่าครองชีพต่ำลงทรัมป์ยอมหมดนี่จะได้คะแนนตรงนี้ ถามว่าแล้วมัมดานี่เองล่ะได้หรือเสียแน่นอน เสี่ยงมากนะฐานเสียงฝั่งซ้ายของนิวยอร์กไม่ชอบทรัมป์เลยครับการที่มัมดานี่เดินมาทำเนียบขาวจับมือกับทรัมป์ออกข่าวอย่างนั้นเนี่ย จะเสียไหมบางคนบอกว่า ไปใกล้ชิดกับทรัมป์มากไปไหมอย่างนี้มากไปไหม ถ้ามองเชิงนโยบายนี่คือโอกาสสำคัญครั้งใหญ่ของมัมดานี่เลยนะมองในแง่โอกาสทางการเมืองคือหนึ่งได้ดึงรัฐบาลกลางเข้ามาช่วยเรื่องพลังงานจะทำให้คนนิวยอร์กบอกว่าเฮ้ยสุดยอดว่ะ you นี่ถูกทรัมป์ด่าแล้วด่าอีกทรัมป์ยังต้องคบกับ you อ่ะแสดงว่านโยบาย you ช่วย ชนชั้นกลางชนชั้นล่างนิวยอร์กนี่ได้ผลดึงให้ทรัมป์ไม่เป็นศัตรูกับนิวยอร์ก สองมัมดานี่ได้อะไรได้สร้างโมเมนตัมเรื่องที่อยู่อาศัย จับประเด็นนี้พูดกลางทำเนียบขาวพูดจากห้องทรัมป์เลยให้มันรู้เลยว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนิวยอร์กสำคัญขนาดไหน และมัมดานี่อาจจะได้อีกเรื่องหนึ่งคือแสดงให้คนนิวยอร์กเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่นักเคลื่อนไหวนะแต่เขาคือนักบริหารพร้อมจะจับมือกับใครก็ได้ทำเพื่อประชาชน ผลลัพธ์คือ เป็นไปได้แมมดานี่อาจจะได้คะแนนชื่นชมมากขึ้นจากประชาชนชาวนิวยอร์กภาพลักษณ์ว่าเป็นนักการเมืองที่ทำงานได้จริงก็อาจจะชัดขึ้นก็ได้นี่ก็มองในแง่บวกสำหรับแมมดานี่ ช่วงที่ ความหมายสำคัญ ทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายสำหรับทั้งสองคนยังไง เหตุการณ์ครั้งนี้การจับมือระหว่างทรัมป์กับมัมดานี่นั้น ตอกย้ำว่าแม้อุดมการณ์จะชนกันเหมือนน้ำกับน้ำมันแต่เรื่องปากท้องประชาชนไม่ใช่เรื่องซ้ายหรือขวามันเป็นเรื่องอยู่ได้ด้วยหรืออยู่ไม่ได้ด้วย หมายความว่า เรื่องปากท้อง อยู่ได้ไม่ได้นักการเมืองไม่ว่าจะอยู่ซีกไหนสีไหนเฉดไหนก็ต้องยอมรับว่าเรื่องปากท้องมาก่อนทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าผู้นำสามารถข้ามเส้นแบ่งทางการเมืองมาเจอกันตรงกลาง แก้ปัญหาแบบได้จริงมันก็จะเป็นโมเดลใหม่การเมืองอเมริกันยุคหลัง 2025 เลยเป็นไปได้ไหมนี่คือการวิเคราะห์จากภาพที่เห็น แล้วถ้ามันเกิดในนิวยอร์กได้ซึ่งเป็นเมืองต้นแบบสหรัฐ หลายๆด้านเนี่ยรัฐอื่นๆเมืองอื่นๆก็จะเกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นลองคิดดู ว่าการพบกันครั้งนี้ ให้บทเรียนอะไรสำหรับคนที่ติดตามหนึ่งศัตรูทางการเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูทางนโยบาย สองถ้าเรื่องนั้นคือค่าครองชีพทุกคนมีสิทธิ์ร่วมมือกันได้สามการเมือง ที่มีเนื้อหาจริงๆคือการทำให้ชีวิตคนดีขึ้นไม่ใช่แข่งขัน ต่างฝ่ายต่าง ด่ากัน และสี่บางที ระหว่างทรัมป์กับสังคมนิยมรุ่นใหม่ จุดร่วมอาจจะไม่ได้อยู่ที่อุดมการณ์แต่อยู่ที่คะแนนนิยมของประชาชนกำลังเรียกร้องให้พวกเขาทำอะไรร่วมกันนี่แหละครับ นี่คือสถานการณ์ที่ ทุกคนเห็นแล้วจะต้องงงแต่ว่าแนววิเคราะห์นี้มองว่าทั้งสองได้ประโยชน์ ให้ประชาชนนิวยอร์กเห็นว่าเฮ้ยมัมดานี่เดินเข้าทำเนียบขาวได้เฉยเลยทรัมป์ยังต้องยอมเลยสำหรับฐาน เสียงของทรัมป์ก็บอก ขนาดฝ่ายซ้ายเสรีนิยมอย่างมัมดานี่เนี่ยยังต้องมาคุยกับทรัมป์เลย ประกาศเป็นศัตรูไม่ได้ เอาล่ะทีนี้พรรคเดโมแครตที่ต้องแข่งขันกับทรัมป์ในการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยจะวางตัวอย่างไรล่ะ นี่ต้องเรียกว่าทรัมป์นี่พลิกเกมได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวแล้วอาจารย์เอล่ะมองเห็นกับตรงกับผมไหมเรื่องมัมดานี่กับทรัมป์ที่สร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่กลางทำเนียบขาวและทั้งคนนิวยอร์กก็งง ฐานเสียงของทรัมป์ก็แปลกใจ อาจารย์เอมองว่ายังไง
ได้เลยคุณสุทธิชัย โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกกันเลยทีเดียวครับ กับการเจอกันของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กคนใหม่โซลานมัมดานี คือคนหนึ่งถูกเรียกว่าเผด็จการ อีกคนถูกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ใครๆก็คิดว่าเจอกันต้องมีเรื่องแน่ๆ แต่เปล่าเลยครับ มันกลายเป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย คือก่อนที่เขาจะเจอกันเนี่ยนะ บรรยากาศมันมาคุมากเลยครับ เต็มไปด้วยความตึงเครียด ต่างฝ่ายต่างสาดคำแรงๆใส่กันแบบไม่ยั้งเลย ฝั่งหนึ่งก็โดนหาว่าเป็นเผด็จการ อีกฝั่งก็ถูกเรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ โอ้โห แค่ฟังก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเหมือนเป็นการปูทางไปสู่การปะทะกันแบบเต็มรูปแบบเลย แล้วทางฝั่งทำเนียบขาวเนี่ยก็ไม่เบานะครับ เปิดฉากก่อนเลย โฆษกของทรัมป์เนี่ยออกมาพูดถึงการมาเยือนของมัมดานีเลยนะ บอกว่าคอมมิวนิสต์กำลังจะมาเยือนทำเนียบขาว โห มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การพบปะธรรมดา แต่มันคือการเผชิญหน้ากันทางความคิดทางอุดมการณ์แบบเต็มๆ ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งบ้างคุณมัมดานีที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นนักสังคมนิยมประชาธิปไตยเนี่ย ก็ใช่ว่าจะยอมนะครับ โต้กลับแบบไม่ไว้หน้าเหมือนกัน คือเคยนิยามทรัมป์ไว้เลยนะว่าเป็นเผด็จการตอนที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งใหม่ๆ โอ้โห มันคือการแสดงจุดยืนที่แบบคนละขั้วกันเลยจริง ๆ ครับ แต่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังประตูห้องทำงานรูปไข่ มันกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ พลิกทุกโผ พลิกทุกบทวิเคราะห์ทำเอาคนที่ติดตามข่าวการเมืองนี้อ้าปากค้างกันเป็นแถวเลยทีเดียว และดูคำพูดนี้สิครับ นี่แหละคือจุดพีคเลย ประธานาธิบดีทรัมป์พูดหลังเจอกับมัมดานีนะ เขาบอกว่าผมจะเป็นกำลังใจให้เขาฮะ ฮะ จากที่คิดว่าจะด่ากันไฟแลบ กลับกลายเป็นคำพูดให้กำลังใจกันซะงั้น คือมันเหลือเชื่อมากครับ สื่อเขาถึงกับบรรยายภาพที่ออกมาเลยนะครับ ว่ามันเหมือนกับเป็นเทศกาลแห่งการชื่นชมซึ่งกันและกันอ่ะ คือลองนึกภาพตามนะ ทั้งคู่ยิ้มแย้ม ภาษากายนี่ดูผ่อนคลายมาก มันตรงข้ามกับภาพที่เราคิดไว้ในหัวแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เอาละครับคำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เราลองมาแกะรอยกันดีกว่าครับ
อืม
นักวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ 3 ปัจจัยหลักๆ เลยที่ทำให้เกิดภาพที่ไม่น่าเชื่อนี้ขึ้นมาได้
อืม
3 เหตุผลที่ว่านี้นะครับ ข้อแรกเลยคือทั้งคู่เป็นชาวนิวยอร์กเกอร์เหมือนกัน ข้อ 2 คือเขามีจุดร่วมเดียวกันนั่นคือเรื่องปัญหาค่าครองชีพ
อืม
และข้อที่ 3 คือทั้งคู่มีทักษะขั้นเทพในการหลบคำถามเสี้ยมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อเลย
อืม
มาดูข้อแรกกันก่อนเลย
อืม
เรื่องความเป็นชาวนิวยอร์ก คือเรื่องนี้อาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่สำคัญมาก ทั้งทรัมป์ทั้งมัมดานีเนี่ย ต่างก็เรียกเขตควีนส์ว่าเป็นบ้านของตัวเอง ถึงแม้จะอยู่คนละมุมของควีนส์ก็เถอะ แต่การมีความรักในเมืองเดียวกันนี่แหละครับ มันเหมือนเป็นตัวเชื่อม เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บรรยากาศมัน soft ลงได้ แต่ถ้าจะพูดถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ ปัญหาปากท้องของประชาชน คือทั้งคู่โฟกัสเรื่องนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ถึงแม้จะมองจากคนละมุมนะ ทรัมป์จะห่วงเรื่องเงินเฟ้อ ส่วนมัมดานีจะเน้นเรื่องบ้านที่ราคาจับต้องได้ แต่เห็นไหมครับ เป้าหมายเดียวกัน นั่นคือจุดร่วมที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็มาถึงข้อ 3 อันนี้คือชั้นเชิงทางการเมืองล้วนๆเลยครับ คือพอมีนักข่าวยิงคำถามจี้ใจดำเรื่องที่เคยด่ากันในอดีต อย่างคำว่าฟาสซิสเนี่ยนะ ทั้งคู่พร้อมใจกันหลบเลยครับ ไม่ตอบตรงๆ
อืม
แต่เบี่ยงประเด็นกลับไปที่เรื่องค่าครองชีพที่เป็นจุดร่วมกันแทน ทรัมป์นี่ถึงกับมีปล่อยมุกติดตลกออกมาเลยนะ ว่าให้มัมดานยอมรับไปเลยนะง่ายกว่าต้องมานั่งอธิบายเยอะ คือเก่าเกมทั้งคู่เลยครับ พยายามรักษาบรรยากาศดีๆเอาไว้ ภาพความสมานฉันท์ที่ดูเหมือนจะสวยงามนี้ มันก็เลยนำมาสู่คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้เลยครับว่า แล้วสันติภาพครั้งนี้เนี่ย มันเป็นของจริง หรือเป็นแค่เรื่องชั่วคราว มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียว ก็จริงอยู่ที่ภาพที่ออกมามันดูดีนะครับ
อืม
แต่เราต้องไม่ลืมนะว่า
อืม
ลึกลงไปเนี่ย ความเห็นต่างเรื่องนโยบายใหญ่ ๆ มันยังมีอยู่เพียบเลย ไหนจะเกมการเมืองที่แต่ละฝ่ายก็ต้องเล่นอีก มันมีโอกาสสูงมากเลยครับ ที่มิตรภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ลมพัดผ่านไปเท่านั้นเอง แล้วอะไรแหละที่จะเป็นระเบิดเวลา ก็มีหลายเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลางที่เห็นต่างกันแน่ๆ หรือเกมของพรรครีพับลิกันเอง ที่จ้องจะใช้คุณมามูดานีเป็นเป้าโจมตีหลักในการเลือกตั้งครั้งหน้าอยู่แล้ว ยังไม่รวมเรื่องวิธีจัดการกับปัญหาอาชญากรรมอีกนะ
อืม
ที่น่าจะคิดไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน แต่ที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นนะคือไอ้คำชมของทรัมป์นี่แหละครับ
อืม
ที่อาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้พรรคตัวเองซะงั้น เพราะพอทรัมป์พูดออกมาว่ามัมดานีจะสร้างความประหลาดใจให้พวกอนุรักษ์นิยมเนี่ย เอ้าแล้วแผนที่พรรครีพับลิกันจะป้ายสีว่ามัมดานีเป็นพวกซ้ายจัดหัวรุนแรงล่ะ มันก็ทำได้ยากขึ้นสิครับทีนี้
อืม
สุดท้ายแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วการเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันคือศิลปะของการหาจุดร่วมเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมจริง ๆ หรือมันเป็นแค่การแสดงละครฉากใหญ่ฉากหนึ่งที่ถูกจัดฉากขึ้นมาเท่านั้นเอง
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ เอาละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ดำเนินรายการต่อไป
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอก็ต้องจับตาดู และผมสนใจมากที่ ทรัมป์กับมันดานี่พูดภาษาเดียวกันในเรื่องที่เห็นพ้องต้องกัน แต่พอมาถึงเรื่องที่เห็นต่างกันนี่เขาจะคุยกันยังไง แน่นอน อุดมการณ์ความคิดทางการเมือง พอถึงจุดที่จะต้องปะทะกันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องผู้อพยพ ทรัมป์ไม่ยอมเลยครับที่จะมีผู้อพยพที่จะมีบทบาทสำคัญหรือว่าแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อพยพ บอกมาแย่งงานคนอเมริกัน บอกว่าเข้ามาสร้างปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติดทั้งสิ้นทั้งปวง แต่มานี่ประกาศเลยว่าวันที่ชนะเลือกตั้งด้วยนะครับ บอกว่าขอประกาศเลยว่านิวยอร์กนั้นเป็นเมืองแห่ง immigrants เมืองแห่งผู้อพยพ เป็นเมืองที่สนับสนุน immigrants สนับสนุนผู้อพยพ และบัดนี้บริหารโดยผู้อพยพคือข้าพเจ้า และบัดนี้คนบริหารนครนิวยอร์กคือ immigrant เพราะว่าเขาเป็นลูกของ immigrant ตัวเขาเองเนี่ยตอนอายุ5 ขวบ พ่อแม่ก็อพยพออกมาจากแอฟริกา หลังจากนั้นก็อพยพไปอยู่มานิวยอร์กตอนนั้น7 ขวบแล้วแต่นั้นตอนที่มาเนี่ยยังเป็นต่างด้าวนะ ความน่าทึ่งก็คือเขามาเรียนมัธยมที่บรอนซ์ในนิวยอร์กแล้วก็เติบโตขึ้นมาอยู่ในแวดวงของนิวยอร์กซึ่งต้องถือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย แนวคิดการเมืองไปทางเสรีนิยม แต่ว่าทรัมป์เองก็เติบโตและทำธุรกิจใหญ่ที่นิวยอร์กไอ้ทรัมป์ทาวเวอร์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตึกใหญ่เนี่ยอยู่ตรงกลางนิวยอร์กเลยครับ ทรัมป์เองเหรอสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆก็นิวยอร์กดังนั้นทรัมป์ย่อมจะต้องรู้ว่าทิศทางความรู้สึกคนนิวยอร์กต้องการคนอย่างมันดานี่มา ถ้าเขาปะทะเผชิญหน้าแล้วมันดานี่ยิ่งได้คะแนนเสียงมากจากนิวยอร์กนี่ทรัมป์อาจจะหมดเลยนะครับ ดังนั้นทรัมป์จึงความเป็นนักการเมืองนักเลือกตั้งเนี่ยจับกระแสได้ว่าเฮ้ยยังไงไม่สามารถที่จะขัดขวาง เมื่อขัดขวางไม่ได้ก็ร่วมกัน มีสุภาษิตฝรั่งบอก "If you cannot beat them, join them." ผมเชื่อว่าทรัมป์ก็คิดอย่างนี้อยู่ คือถ้าเอาชนะเขาไม่ได้ก็ร่วมกับเขาซะ นี่แล้วก็อย่าลืมว่าเดโมแครตกับรีพับลิกันยังต้องสู้กันอยู่ในหลัก แต่สำหรับแมมดานี่แล้วอนาคตการเมืองเขายังมีแนวทางเส้นทางอีกยาวไกลพอสมควร เขาเล่นกับทรัมป์เกมนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่เป็นลักษณะ ซ้ายหัวชนฝา แต่ว่าเป็นคนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนถ้าหากเป็นประโยชน์กับ คนที่เขาหาเสียงด้วย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรแก่การวิเคราะห์เจาะลึกอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การบ้านการเมืองต่างประเทศเรื่องไหนที่อยู่ในความสนใจมีความสำคัญ ติดตามทาง Suthichai live แห่งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ